ซึ่งหลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องมาร์ตินนะไปดูหน่อยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยน้องมาร์ตินเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ อืม
ขวัญเสียหรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนผู้เป็นปู่เนี่ยนะครับก็ยอมรับนะว่าตัวของน้อยอ่ะเขาดูเป็นคนรักเด็กกับคุณจอย
อืม
ไม่คาดคิดว่าจะมาอุ้มน้องมาร์ตินไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับปู่ของน้องมาร์ตินอายุห้าสิบสี่ปีเปิดเผยกับนักข่าวแบบนี้นะครับว่ารู้จักกับนายน้อยเนี่ยมาหนึ่งอาทิตย์นายน้อยเขาเป็นคนงานอยู่แคมป์ก่อสร้างข้างๆบ้านนี่เองนะครับเพิ่งจะมาทำงานใหม่พอเห็นว่าที่บ้านมีเด็กเนี่ยน้อยเขาดูเหมือนเป็นคนรักเด็กอ่ะก็จะมักมาขออุ้มน้องมาร์ตินเล่นหลายครั้ง ก็อย่างที่บอกไปว่าผู้เป็นปู่บอกว่าน้อยเขาดูเป็นคนรักเด็กมากนะก็เลยไว้ใจให้มาอุ้มแต่ไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะอุ้มน้องมาร์ตินหายไปแบบนี้นะครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ใช่ก็สร้างเหมือนกันแต่คนละเท่าแก่ครับ เออทีนี้เขามาสนิทกับน้องกับผมนี่แหละก็เดินไปเดินมาก็รู้จักกันคนแคมป์เดียวกันพูดง่ายๆอ่ะแต่คนละเท่าแก่ อ่าเราก็เลยให้อุ้มทีแรกนะ เออเขาก็บอกรักเด็กรักเด็กอย่างนี้ครับ รักเด็กเออเอาไปซื้อขนมร้านค้าผมก็ให้ไป
นี่เห็นไหมดูว่ารักเด็กก็เลยไว้ใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้นะครับโดยผู้เป็นปู่เล่าเพิ่มเติมบอกว่าวันเกิดเหตุน้อยอ่ะเดินทางมาที่บ้านบอกว่าจะพาน้องมาร์ตินออกไปเดินเล่นนะฮะคือตอนแรกมาแล้วรอบหนึ่งนะแต่ตอนนั้นฝนตกพาน้องมาร์ตินออกไปไม่ได้น้อยก็กลับออกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเอาเงินก่อน สุดท้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องมาร์ตินไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับหลังจากนั้นผู้เป็นปู่รอถึงหกโมงเย็นก็ไม่เห็นว่าน้อยเนี่ยพาน้องมาร์ตินกลับมาคืนที่บ้านก็เลยไปคุยกับชาวบ้านจนมีคนบอกว่าเห็นว่าน้อยเนี่ยอุ้มน้องมาร์ตินออกไปแล้วครับ
แต่มาเมื่อวานนี่วันที่สองที่สามเนี่ยอ๋อเมื่อวานนี่ฝนตกไงเนาะ ก็เลยเออเขามาครั้งแรกแต่พาเด็กไปซื้อของเซเว่นเขาบอก เออฝนมันตก เอาเดี๋ยวกลับไปเอาตังก่อนเขาบอกงี้เขามาเล่นกับเด็กแล้วนะประมาณสิบนาทีเขากลับไป กลับมาประมาณสิบนาทีเขากลับมาอีกเขาไปเอาตังเขาบอกจะอุ้มเด็กไปเขาใส่รองเท้าสุดเต็มยศเลยเขาจะกลับไปไหนไม่รู้ ผมก็เอะแก่ใจเขาบอก เอ้า เด็กมันร้องไหมเขาบอกไม่ร้องไม่รังเกียจใครอ่ะเอาไปเลยผมก็พูดอย่างนี้เนาะคนรู้จักกันอ่ะผมก็อารมณ์ให้อารมณ์ไปด้วยนะเออฝนมันตกกลัวเด็กเป็นหวัด เขาอุ้มออกไปผมก็เดินตามไปนิดนึง ผมก็ไม่สนใจคิดว่าเขาไปซื้อไอ้เซเว่นจริงๆอ่ะ ทีนี้เขาบอก พวกวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปเลยผมก็กลับมาไปซื้อกาแฟ ผมกลับมาก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรครับพอประมาณห้าหกโมงเย็นน่ะ ตายแล้วไปโวยวายไปถามพี่น้องกับญาติเขา
เออคือในมุมเนี้ยเข้าใจคุณปู่นะว่าอาจจะมีความไว้ใจน้อยที่เห็นเขารักเด็กอะ่ะแต่ด้วยความที่ระยะเวลาในการรู้จักน้อยมาคุณจอย
อืม ค่ะ แค่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เอง
เออมันสั้นมากนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวเน็ตเขาก็เหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณปู่ดูใจเย็นไปไหมอะ
อื
น้อยอุ้มหลานไปตั้งแต่บ่ายสองรอถึงหกโมงเย็นน่ะ
ม
ไม่ออกตามหานะฮะอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะสุดท้ายก็สามารถที่จะเจอตัวของน้องมาร์ตินแล้วนะครับซึ่งคุณปู่เองก็บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูแลน้องมาร์ตินให้ดีกว่านี้เป็นอุทาหรณ์ที่หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ให้ใครมาอุ้มน้องง่ายๆส่วนพ่อแม่ของน้องมาร์ตินนะครับตั้งแต่ที่คุณปู่เอาหลานมาเลี้ยงก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้บอกให้รู้นะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
เอาทีนี้มาฟังมุมนายจ้างของผู้ก่อเหตุบ้างนะคะ
อืม
ก็คือคุณโกมลเรือนผู้ บอกว่านายน้อยเนี่ยเขาเข้ามาทำงานที่นี่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา มาทำงานผ่านคนรู้จักนะคะ แจ้งว่าเป็นคนขอนแก่น แล้วที่ผ่านมาก็ทำงานปกติเลยค่ะ เป็นคนขยันขันแข็งดีดูแข็งแรงดีด้วย
อืม
ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
นี่ครับเป็นผู้ต้องหา
นิสัยใจคอก็ดูเป็นคนปกตินะคะอะลอง
ตามในโซเชียลที่มีการประกาศตามหานะครับ
ครับ
ฟังดูค่ะ
เนื่องจากตอนนี้ทางชุดสืบนครบาล
ปกติ
อืม
ก็ไม่มีว่า จะลอกแลกอะไรแบบนี้นะ
อืม
เขาก็ พูดก็ธรรมดา
อืม
แต่ผมก็ถามเขาคำหนึ่งว่า ได้อยู่ เมืองไทยไหมเขาบอกอยู่ผมอยู่จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
รู้ข้อมูลแค่นั้น
อืม หลังจากนั้นเขาก็ทำงานมาปกติ
ใช่ครับเขาก็ทำงานขยันขันแข็งดี
อืม
ก็ไม่มีท่าทีว่า หยิบยืมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรก็ไม่มี
เคยเห็นเขาอุ้มเด็กน้อยมาเดินเล่นในนี้บ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเขาไม่เคยอุ้มมาในนี้
ครับ ไม่เคย แม้กระทั่งผมอยู่ที่เนี่ยเดือนกว่าแล้วกับแคมป์คนงานที่มีเด็กน้อยเนี่ยผมยังไม่เคยไปรู้จักเลยอะ
อ
เออจากเหตุการณ์นี้มันก็น่าสนใจนะคุณจอยบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
ื ม ค่ะ
เวลาแค่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่สามารถตัดสินคนคนหนึ่งได้นะว่าเขาดีหรือไม่ดีเนี่ยนะฮะแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่แคมป์อ่าแคมป์งานก่อสร้างหยุดงานกันหมดนะครับเนื่องจากว่ารถที่ใช้ทำงานมันเสียก็เลยไม่มีใครรู้ว่าน้อยจะก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นหลังจากเกิดเหตุนะฮะทางนายจ้างพยายามติดต่อหาน้อยแต่ปรากฏว่าน้อยปิดเครื่องแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะครับ
อืม ๆ